สวัสดีครับ วันนี้กำลังจะไปพากันไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง ครับ ใส่เบ็ดกบยามแลงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปเมือง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในเมืองนะครับเนาะ มาทำกันนะครับครับ บ่าวคมนะครับช่องอีสานหากินเด้อนะครับกับผมนะครับหากินแบบอีสานนะครับบ่าวแม็กนะครับผม มื้อนี้มาหากินนำกันนะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนำกันนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป ที่ หน้านะครับทงหน้านะครับอยู่ทงหน้านะครับเดี๋ยวไปเมืองบรรยากาศทงหน้านะครับ ว่าที่เป็นยังไงนะครับ เป็นที่ใหญ่ เป็นอะไรกบบ่นะครับว่าได้คล้ายๆ ได้ครับเนี่ย
สวัสดีครับผม ใส่เบ็ดกบครับพี่น้องวันนี้ เอาใส่เบ็ดกบรอบเบิ่งครับมันสิมานบ่ครับพี่น้องวันนี้
<laughs>
พี่น้อง
ติดตามครับติดตาม
ครับติดตามเด้อครับเด้อติดตามเบิ่งครับผม
หากินยามแลงพี่น้อง ครับผมก็ได้เดินทางมาฮอดนะเพื่อนเนาะมาฮอด หมอเฮาจิใส่แล้วนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับเป็นไฮหน้านะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเขาเจ้าว่ามันกบหลายนะก็เลยจะมาล่องเมืองนะครับว่าแถวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครับนี่ครับ บ่าวคมนะครับช่อง อีสานหากินนะครับกับผมบ่าวแม็กหากินแบบอีสานนะครับ
ครับเงียครับเสียบ
นี่ครับเงี้ยครับ
นี่คือเดียน
ใส่เดือนนะครับผม เดี๋ยวเฮาเมืองนะครับวิธีใส่เลยก็แล้วกันนะครับให้เบาคมนะครับ เป็นผู้ใส่นะครับ เดี๋ยวผม ถือกล่องก็แล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก่อนใส่นะครับ ให้ฟ้าเหลี่ยม <laughs> ก่อนใส่ครับประมาณนี้นะครับผม ปัดล้านจักหน่อยนะครับ หรือว่าบ่ปัดก็แล้วแต่สูตรไปสูตรมันนะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้ข้างๆนะครับ เสร็จไปแล้วครับหลังหนึ่งนะครับ ทำไปครับผม
ตามมาครับตามมาเลยครับ
เตวันเริ่มตกดินแล้วครับ มาเมื่อจักหน่อยมื้อนี้ มาคันจักหน่อยนะครับ มาหลังที่สองครับ เหยื่อนะครับเหยื่อก็ใส่เดือนนะครับใส่เดือน ใส่เดือนนะครับหลังที่สองนะครับ น้ำลูบจังหน่อย ลูบล้านมันขึ้นจังหน่อยนะครับ ใส่แบบเร็วๆเลยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ มันค่ำแล้ว เขาซาเขาลือกันนะว่าแถวเนี่ยมันกบ พอได้โยนะก็เจ้ามานะครับ กบมันพ่อมีอยู่นะ เขาก็เป็นเขา ว่านแน่นะครับเขาว่านแน่เขาดำแน่นะครับเกี่ยมกันไปบ่ไปยังพี่น้องว่าแต่มันมีนะพี่น้องนะ ไปสมุดข้างหลังมัน
มืดมาก
เสร็จไปแล้วครับสองหลังนะครับ โอ้ยมาแล้วนะ หลังที่สามครับผมหลังต่อมานะครับ พื้นที่อาจจะ
มืดแน่น้อยพี่น้องมาคำ
โลกๆจังหน่อย <laughs> มืดเบิดจังหน่อยนะครับนี่ก็อาจสิหกๆจังหน่อยนะครับบ่เป็นหยัง ว่าแต่มันมีกบนะครับ
นะครับ
เสียบเงียเขาครับผม เบ็ดก็บ่ได้เอามาหลายปานใดเบิ่งเนาะเบ็ดเอามา20กว่าประมาณ20หรือ30นี่แหละนะครับ พอได้ใส่แล้วมายามนะครับ พอได้ใส่ยามมานะ มีกันแท้ขามไปป่ะนี่อยู่นะมัน
มืดปะ มืดเอามืดเอาไฟมาใส่กันเลย ไฟอยู่
ได้เยอะได้เยอะ โอ้ เสียงมันแล่น
เดี๋ยวว่ากบหลายครับแถวนี้
คนน่ะ
มาลองเบิ่งครับว่าสิ คือเขาจะว่าบ่
เสียงบูปลาเขาเลยเมื่อกี้กกวก
เนี่ย
มันงูมันกบ <laughs> นะ อีเลย
เนี่ย
หมา <laughs> เบ็ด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  ต่อครับไปต่อ ส่งกลางกันแท้นะ นี่คือ เริ่มมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้ว <laughs> เริ่มมืดแล้ว นี่ครับนี่ คือเปลี่ยน ดูมองกันหน่อย
ต่อเลยครับ มาเลยมาเลย
เรื่อยๆครับ ผมสิบ่ได้ถ่ายให้เมืองสุหลังได้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวพอจิมาถ่ายให้เมืองตอน ไม่ยามกันแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เมืองตอนไม่ยามนะครับ รูปๆตรงนั้น ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ที่ท้ายให้เมืองนะครับตอนที่มายามนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ให้หมดก่อนเพราะมันเริ่มค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวมันสิใส่บ่แล้วนะครับ สวัสดีครับผม มาแล้วนะพี่น้องเนาะค่ำแล้วแต่เวลามายามเบ็ดกบนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า มันสิได้จักโตนะครับสิถือดีบ่นะครับ หลังจากเขามาใส่ไว้นะครับช่วงวังแรกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมายามยามมาคืนนะพี่น้องเนาะ มายามมาไต่กันเดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับว่าที่ได้บ่ได้นะครับไปเมืองกันเลยครับ
ดูเลยครับ
ไปครับบัดนี้ครับ พยายามกัน เมืองหลังแรกครับยังไงใช่ละใช่ไปใช่ งานบ่ งานหลังนี้อยู่บ่ ยังไง เอ้า ให้กินที่ตรงนี้ โอ้หลุด เห็นบ่
อืม
หลุดพี่น้อง
เนี่ยกัน เป็นไง เดี๋ยวขึ้นไป
หลังแรกหลุดโอ้เสียดาย ใช่ละหลังนี้นี่หลัง
บ่หล่น
โอ้หลังนี้บ่หล่อนพี่น้อง ไปเลยหลังต่อไปครับ โอ้หลังแรกนะเสียดายพี่น้อง ไปครับบัดนี้หลังที่สามครับ เป็นไงเนาะ หลังที่สาม ไปบ้างด้วย โอ้ ไม่แม่นแล้วหรอ ไม่แม่นแล้วบ่ โอ้ยเอามา ติดเลยพี่น้องติดแล้ว โอ้ โตบักเอฟเลยพี่น้อง กดลำนุ่มๆเลยลำนุ่มๆ ทำการ กดเอาพี่น้องมาเลย โซ่โซ่โอ้พี่น้อง โตได้มาแล้วเต็มนึงครับ ใส่ถุงเขียวไว้ครับ มันอยู่มันอยู่มันอยู่ ไปครับ ไปต่อครับ โน่นหลังนี้ด้วยเป็นไง
บ่ติด
โอ้หลังนี้บอลลอนพี่น้องหลังนี้ ไปฮะไปต่อ ไปครับไป เมืองหลังต่อไปครับ
ใส่น้ำปลาเขานะครับ
ใส่น้ำปลาเกาะ
ใส่น้ำปลา
โอ้เสียงเขียดเสียงกบห้องเซี่ยวๆพี่น้อง อาจสิมือจังไรจะเพียงเด้อย่ำขึ้นนะว่าไฟว่าแบบเนาะบ่ค่อยแจ้งมาเลย เอ้า
ขึ้น
ไม่แม่นแล้วบ่เนี่ย ไหนมันเด้อ
เป็นจนเมื่อยแล้ว
โอ้โห เฮ็ดเลยพี่น้องเพียนโดนเลย ลอยน้ำองลงเลยเมื่อย ไหนมาอีกแล้วครับโอ้ แต้มบักใหญ่เลย ปวดอปวดอ ได้มาอีกแล้วครับผม ไปครับผมไปหลังต่อไป โอ้มันหมันอยู่นี่มันมีอยู่นี่ใช่เลย มีคือกระเจ้าวายดิสัน
พออยู่ได้กิน
เพิ่นแนะนำมาหมองนี่ มีอยู่พอได้กินอยู่นะครับบ่หลายปานใดแต่ว่าก็พอได้ กินพอได้ แล้วอยู่ มึงดู
เอา
ที่จะไป เอ้า โอ้ หมดเลยจิตเลยนี่ โอ้
ตัวนี้มันตัวเป็นไง ตัวกบหน่อย
กบหน่อยโอ้ยบ่น้อยปานใดนี่
กบหน่อย นะครับ
นั่นน่ะ อ๋อรถนะรถนะ จับไปดีจับไปดี รุดเข้าป่าเขาเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ ก็ทาอยู่ก็ทาอยู่ ครับ ได้3ตัวแล้ว3ตัว4ตัวแล้วพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ พอได้ แล้วอยู่แล้วเต่าอยู่นะครับ ไปครับ ยามตัวเขายามตัว มึงดูมีอีกวะดังใดจำมองได้อยู่ปะ
ไปเรื่อยๆกบเต้นแสดงว่า ถึก
มีหลังหนึ่ง
นี่คือถึก
โอ้ยหลังนี่บดหมานเลยพี่น้อง เปลี่ยนเงียไหมลูกเปลี่ยนเงียไหม อะไรพี่น้องมีหลังหมานหลังบ่หมานเนาะเป็นธรรมดานะครับ เจอสู้หลังก็โอ้ยก็บ่แม่นแล้วสิหมานโพด <laughs> เนี่ยมีหลังเจอหลังบ่เจอนะครับว่ากันเฮา ถือว่าพ่อได้กินอยู่ มึงดูนี่บ่ไป เร็วเร็ว เร็วเฮ้ย โอ้ยถือแก้วพี่น้อง โอ้ เด่นนาวๆเลยพี่น้อง
กบหน่อย กบกำลังพอปน
กบหนุ่มกบหนุ่ม บ่หน่อยบ่ใหญ่นะครับ ไก่ จักตัวแล้ว อาจจะ4-5 ตัวแล้วพี่น้อง ถือว่าพอได้กินอยู่นะครับเนาะอาจจะไม่ได้หลายแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ มันมีกบอยู่เห็นว่าก็เลย
กบหน่อย
เมืองพื้นที่ว่าเป็นแต่มีกบมันบ่แม่นได้เลยมันมีอยู่ เมืองหลังสุดท้ายกันครับหลังจากยามมาหลายหลังเติบแล้วนะครับเมืองหลังสุดท้ายลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หลังสุดท้าย ตบท้ายบ่ เด้ เห็นละ มันเด้ ทางไหน ไม่ เอ้า เปลี่ยนได้ตรงนั้นโอ้ หมานี่รีพี่น้อง โอ้ย เหงาหมดแล้วเตียนดูไร เตียนโดนไรเหงาเลยพี่น้องเอ้ย กินโดนนะครับตัวหิมะยาม โอ้ ตัวเอฟเลยพี่น้องตัวสุดท้าย คักแล้วมื้อนี้คักแล้ว เดี๋ยวยังหมดเช้าได้แนวกินแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แนวกินเช้าแล้ว
โอ้
นั่นแหละเอาเมืองด้วยให้พี่น้องเมืองด้วยแหละกบเฮายามมาได้หลายไหม เนี่ยวางลงด้วยวาง โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับ จะตัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ประมาณ6 ตัวเนาะ โอ้ ในการนี้ครับ
กบกำลังพอปนว่า
กบกำลังพอบน ครับผมก็ประมาณ จำนี้นะพี่น้องเนาะประมาณแค่นี้นะพี่น้องมายามเบ็ดกบนะครับเนาะ
ครับผม
หลังจากยามก็ได้อยู่ประมาณ5-6 ตัวนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่พอกินยามมื้อเช้าอยู่นะครับ
เด็ก
อาจจะไม่ได้ขายพี่น้องแต่ว่าก็พอได้กินอยู่นะครับเนาะแบ่งๆกันไปกินนะครับทางบ่าวคมนะครับแบ่งกันไปกินยามมื้อเช้าพอได้กินนะครับ แล้วเช้าอยู่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการมาใส่เบ็ดกบนะครับภารกิจนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับเนาะ ได้พอกินอยู่นะครับเนาะ
อืม
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำแน่กันและกันนะครับฝากกดติดตามนะครับผมทางช่องหากินแบบอีสานและก็ช่องอีสานหากินเดิน
หากินเด้อ
นะครับ
อืม
สองช่องนะครับช่องหากินแบบอีสานและก็ช่องอีสานหากินเด้อนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมสองคนนะครับบ่าวแม็กกับบ่าวคมนะครับคงต้องลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าว่าสิบ่ลงคลิปเกี่ยวกับอีหยังกับฝากกดติดตามน้ำแน่กันแล้วกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ